Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการจัดอันดับ 7 เมืองในเกม Genshin Impact ในเรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยกันดีกว่านะ เนื่องจากแต่ละประเทศในเกมนี้เนี่ยนวัตกรรมไม่ซ้ำกันเลยนะ แต่ละเมืองนี่ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าเมืองไหนคือที่สุดของนวัตกรรม และเมืองไหนบ้าที่สุดนั่นเอง ซึ่งเราจะขอคัดมาแค่ 7 เมืองหลักของเกมนี้ เมืองที่นอกเหนือจากนี้จะไม่ถูกใส่มาเช่นคันดีอาร์เป็นต้นนะฮะ โดยหัวข้อนี้เนี่ยมีคนขอไว้ในคอมเมนต์ เราก็จัดให้ตามคำขอแบบจัดเต็มเลยทีเดียว และก่อนจะไปชมคลิปกันต้องบอกก่อนว่า ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตกหล่นไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเสริมเติมแต่งกันได้ เพราะมันมีหลายอย่างจริงๆที่พูดถึงได้ในแต่ละเมืองนั่นเองนะ ว่าแล้วก็ไปเรื่องมันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ให้ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับผม และสุดท้ายก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง 3 เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE @richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No1 เรื่องเติมเกม โอเค มาเริ่มกันที่เมืองแรกดีกว่าที่เราว่าเทคโนโลยีเนี่ยพื้นฐานพอสมควรเลย นั่นคือ Mondstadt นั่นเองนะเมืองลมที่มีต้นแบบมาจากยุโรปยุคกลางจุดเด่นของ Mondstadt นั่นก็คือความเรียบง่ายเป็นธรรมชาติ และเป็นประเทศที่น่าจะเล็กที่สุดในบรรดา7เมืองหลักแล้วก็ว่าได้นะ วงเล็บแต่ไม่แน่เพราะ map ยังเปิดไม่ครบ ได้ข่าวลือๆมาว่า Mondstadt ก็จะใหญ่กว่านี้ได้อีกในเรื่องของอาณาเขตอื่นๆ ระบบพลังงานเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือใช้พลังงานจากลมเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็คมนาคมเนี่ยเขาใช้ม้ากันด้วยในเมืองนี้นะถึงแม้จะไม่มีม้าในเมืองก็ตามนะแล้วก็ใช้เรือด้วย น่าจะเป็นเมืองแรกที่ผู้เล่นเข้าไปเยี่ยมเยียนนะมั้งก็เลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านั้นนะก็มีแต่คนน่ะไม่มีหุ่นยนต์จักรกล เครื่องจักรอะไรใดๆนะก็จะมีแต่พลังของเวนตินี่แหละที่ใช้กระแสลมสื่อสารกันจากระยะไกลได้นะล่าสุดเนื้อเรื่องเลยนะก็ไม่รู้จะนับเป็นเทคโนโลยีดีหรือเปล่าแล้วก็มีระเบิดน้องคลีอะไรเงี้ยที่ลบภูเขากับทั้งลูกได้นะ เพราะฉะนั้นด้วยความอิสระไม่วุ่นวายของเมืองนี้ก็ อยู่อันดับที่7ไปแต่ถ้าพูดถึงกองกำลังความแข็งแกร่งเนี่ย Mondstadt ก็ไม่น้อยหน้านะถึงแม้เทคโนโลยีจะไม่ได้ล้ำหน้าแต่ว่าเขามีทั้งกองอัศวินเฟลเนียสทั้งเทพลมนะแล้วก็สมาคมแม่มดด้วยถึงจะเป็นเมืองที่เล็กเนี่ยโอ้โหบอกเลยไม่ธรรมดาแข็งแกร่งนะฮะ ไปต่อที่ลำดับที่6ก็คือเมืองหิน Liyue นั่นเองนะจุดเด่นของเมือง Liyue คือการผสมผสานระหว่างจีนในยุคโบราณและเทพนิยายที่มีพวกเซียนต่างๆปะปนอยู่ในเมืองและยังเป็นเมืองที่มีธนาคารตั้งอยู่ด้วยเป็นแหล่งกำเนิดของค่าเงินในเกมนี้นั่นคือโมรานั่นเองนะระบบพลังงานเนี่ย Liyue ยังดู feel ธรรมชาติอยู่นะใช้พลังงานจากธรรมชาติเช่นแหล่งน้ำร้อนใช้หยกหรือแร่พิเศษเพื่อเก็บสะสมพลังงาน GO และมีการหันน้ำผลิตพลังงานด้วยแล้วก็มีการเอาผลึกหินที่เป็นตัวไอ้ขุดแร่เอามาทำอาวุธด้วยและในบางส่วนเนี่ยก็จะมีใช้พลังของเซียนด้วยนั่นเองนะ และเมือง Liyue เนี่ยจะเริ่มมีเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์และอย่างแรกที่นึกออกก็คือกุยจงบาริสต้านั่นเองนะเป็นอาวุธหน้าไม้โบราณที่ถูกสร้างขึ้นโดยกุ้ยจงกับเจ้าวังวนเมคาที่มันสามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติโดยมันจะยิงกระสุนธาตุหินใส่ภัยคุกคามใดๆที่มันรับรู้ได้ในบริเวณใกล้เคียงนะเหมือนป้อมปืนอัตโนมัติได้แหละแล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ของเจ้าวงวนเมคาอื่นๆที่หลากหลายเยอะแยะนับไม่ถ้วนเลยด้วยนะมีนักประดิษฐ์อยู่ในเมืองนะ อย่างที่3เนี่ยก็คือมี Jade Chamber นั่นเองนะอันนี้ไม่รู้จะเรียกว่าเทคโนโลยีหรือสถาปัตยกรรมดี Jade Chamber นี่คือมันลอยได้นะเป็นเหมือนวังส่วนตัวของหนิงกวงอ่ะใช้เคลื่อนที่ได้และพิเศษสุดๆคือสามารถใช้เป็นอาวุธทุ่มใส่หัวศัตรูได้ด้วยนะเช่นตอนสู้กับโอเชียลเป็นต้นเพราะฉะนั้น Jade Chamber เนี่ยก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะถูกสร้างโดยพลังของธาตุหินผสมผสานกับอุปกรณ์กับวิชาเซียนแล้วก็ส่วนประกอบที่มีพลังแฝงธรรมชาติต่างๆอีกมากมายนะฮะมันจะมีหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆที่เฉินเหอแบกมาได้คนเดียวชื่อ Sunset Vermilion Knight นะฮะซึ่งหินอันนี้แหละที่ทำให้ Jade Chamber ลอยได้ใครอยากรู้วิธีสร้าง Jade Chamber เนี่ยเขามีบอกอยู่ด้วยนะในเนื้อเรื่อง patch 2.4 นะที่หนิงกวงแบบอารมณ์เหมือน renovate ใหม่นะหลังจากทุ่มใส่หัวศัตรูไปแล้วนะเพราะฉะนั้น Liyue เนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้เจริญในทางเทคโนโลยีมากแต่ว่าก็มีอะไรมากกว่า Mondstadt อยู่ แต่เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหบอกเลยเมืองหลักแน่นอนนะเป็นเมืองผลิตทองขนาดนี้ ไปต่อที่อันดับที่ 5 นั่นคือ Inazuma นั่นเองนะอะไรเนี่ยนี่ไล่ลำดับที่นักเดินทางไปเลยใช่ไหมแต่มันก็ดูจริงนะยิ่งเราเดินทางไปสักพักมันก็ยิ่งดูว้าวขึ้นเรื่อยๆนะ Inazuma เนี่ยก็ยังมีความบ้านๆเหมือนกันนะเหมือนกับแบบอะไรอะ feel ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถ้าเป็น Liyue ก็จีน Inazuma ก็จะ feel ญี่ปุ่นยุคเอโดะนะฮะซึ่งด้วยความที่ตัวทวีปตัวเมืองเนี่ยมันมีพลังงานจาก electro ธาตุไฟฟ้าไหลเวียนอยู่แล้วมันก็เลยถูกนำไปใช้ได้หลายด้านของเมืองของเขาทีเนี้ยเทคโนโลยีที่ทำให้จัดอันดับ Inazuma เยอะกว่า Mondstadt และ Liyue ก็คือมีการสร้างหุ่นยนต์จักรกลอัตโนมัติที่น่าจะดูล้ำที่สุดใน7ประเทศแล้วนะโดยคนที่สร้างก็คือไรเดนเอเทพสายฟ้าประจำเมืองนั่นเองก็คือหลังจากการตายของไรเดนมาโคโตะเทพสายฟ้ารุ่นแรกทำให้ไรเดนเอเนี่ยตัดสินใจจะสละร่างกายตัวเองเพื่อตามหาความเป็นนิรันดร์นะเธอก็เลยเริ่มได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาจากเทคโนโลยีขั้นสูงบวกกับพลังของเทพเจ้า ซึ่งหุ่นยนต์รุ่นแรกที่ถูกสร้างมาก็คือคาบุกิโมโนะหรือชื่อปัจจุบันล่าสุดนั่นคือ Wanderer นั่นเองนะเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบเลยที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้ใช้ก็เลยถูกทอดทิ้งไปจนนำไปสู่การสร้างหุ่นรุ่นต่อมาคือ Raiden Shogun นะโอ้โหหุ่นนี้คือสมบูรณ์แบบสุดๆนะทำงานได้ตลอดกาลไม่เสื่อมสลาย คือเป็นเทคโนโลยีการสร้างหุ่นยนต์ที่เกินจินตนาการมากๆทำให้หุ่นยนต์เหมือนมีชีวิตจิตใจได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเองได้อย่าง Raiden Shogun เนี่ยโอ้โหสเกลพลังสูงมากนะถึงแม้จะเป็นแค่หุ่นยนต์ก็ตามนะทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเลยส่วน Wanderer เนี่ยก็มีความเป็นมนุษย์มากกว่าหน่อยนะดูจากได้ตอนที่เขาถูกทิ้งแล้วก็เหมือนไปเจอเรื่องราวมากมายเหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็อาไปหลงผิดอยู่กับฟาตุยแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับใจมาอยู่กับแม่ Nahida แล้วนั่นเองนะโอ้โหหุ่นยนต์ตัวหนึ่งได้ขนาดนี้เลยล้ำสุดๆนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากหุ่น2ตัวจากคุณแม่ไรเดนแล้วเนี่ยก็ยังมีมาคุเกงคีนะโอ้โหบอสที่รู้สึกพูดถึงชื่อทีไรก็จะมีความแค้นตลอดกาลนะในช่วงเกมเปิดใหม่ๆกลางๆเนี่ยตัวนี้มันตบเราเยอะมาคุเกงคีเนี่ยเขาบอกว่าสร้างขึ้นโดยรวบรวมความทรงจำของปรมาจารย์รุ่นแรกแห่งสำนักสอนวิชาดาบแห่งหนึ่งโอ้โหเป็นไง แล้วยังมีเตาหลอมมิคังเงะ Furnace ด้วยนะที่สามารถสกัดพลังงานคำสาปออกมาในรูปแบบแร่ Jade Steel เพื่อใช้ในการทำอาวุธก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเทคโนโลยีสุดล้ำของ Inazuma หลักๆเนี่ยคือเรื่องหุ่นยนต์นี่แหละคือไม่น่าจะมีเมืองไหนเทียบได้ละส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะมีความธรรมดาอยู่นั่นเองนะฮะ อันดับต่อไปไปเมืองที่4นะก็คือ Sumeru นั่นเองนะอันนี้คือฉันไล่เมืองแล้วนะแต่มันก็ไล่จริงๆนะ Sumeru เนี่ยก็เป็นเมืองแห่งปัญญานะซึ่งมีเทคโนโลยีจุดขายหลักก็คืออาคาชานั่นเองนะไอ้ระบบนี้เนี่ยมันพัฒนาขึ้นโดยรุกขเทวดาเทพไม้คนก่อนโดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อรวบรวมปัญญาและความรู้ของมนุษย์เชื่อมโยงประชาชนกับข้อมูลของโลกเข้าด้วยกัน อารมณ์เหมือนเป็นอินเทอร์เน็ต cloud AI ติดตัวทุกคนเลยนะโดยมีต้นไม้เออร์มินซูเป็นศูนย์กลางในการเก็บข้อมูล ซึ่งผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับระบบผ่านอุปกรณ์สวมศีรษะขนาดเล็กขนาดคล้ายหูฟังระบบจะส่งข้อมูลจากต้นเออร์มินซูเข้าไปผู้ใช้โดยตรงโดยผ่านจิตสำนึกภายในขอบเขตของเมือง Sumeru นะฮะโหเป็นไงสามารถให้ข้อมูลตามคำถามคำนวณวิเคราะห์สถานการณ์ให้คำแนะนำแบบ real time ได้โอ้โหนี่มันอนาคตของ ChatGPT หรือเปล่าแล้วก็มีตัวผลึกความรู้ด้วยอันนี้อย่างเทพเลยนะอันนี้อย่างล้ำเลยเหมือนแฟลชไดรฟ์อ่ะตัวเก็บข้อมูลขนาดเล็กที่สามารถโหลดข้อมูลต่างๆลงไปเก็บไว้ได้และถ่ายโอนมายังอาคาชาได้ด้วยนะอย่างในตอนนักเดินทางสู้กับสการามุสมีการใช้ผลึกความรู้รวบรวมข้อมูลของการต่อสู้ของประชาชนและ Nahida ถ่ายโอนให้กับนักเดินทางแบบ real time ทำให้เราชนะไปได้นั่นเองนะฮะแต่อาคาชาเนี่ยก็มีข้อจำกัดในการใช้เหมือนกันคือทำให้คนที่ใส่เนี่ยไม่สามารถฝันได้นั่นเองนะเพราะว่าอาคาชามันจะดึงข้อมูลจากติดใต้สำนึกของประชาชนตอนหลับเพื่อสะสมความรู้เข้าระบบโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวนะฮะและอุปกรณ์นี้เนี่ยก็เป็น key หลักของเนื้อเรื่องของแผ่น Sumeru ที่เขาใช้อาคาชาทดลองจิตใจควบคุมคนให้ติดอยู่ในลูปความฝันเพื่อใช้ในแผนการสร้างเทพเจ้าองค์ใหม่นั่นเองนะฮะ ก็นี่แหละระบบเทคโนโลยีที่ไม่น่ามีเมืองไหนสู้ได้แล้วในด้านของ AI สุดล้ำนะแต่ว่าจาก quest เนื้อเรื่องของ Sumeru เนี่ยหลังจากเราสู้กับละมุดเสร็จเนี่ยระบบอาคาชาก็ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปเพราะว่า Nahida ตัดสินใจปิดระบบ <laughs> Nahida บอกว่าการปล่อยให้อาคาชาจัดการความรู้ทั้งหมดจะจำกัดความรู้ของผู้คนและลบล้างความเป็นไปได้ของพวกเรา แปลเป็นภาษาไทยก็คือการใช้ AI ทำให้คนโง่ลงนั่นเองนะโหช่วงนี้เขากำลังถกเถียงกันอยู่เลยคุณเทพไม้ Nahida ก็ตัดสินใจแล้วนะปิด AI ไปเลยนะกลัวชาว Sumeru จะโง่ลงนะก็ทำให้ชาว Sumeru เนี่ยสามารถฝันได้ตามปกติแล้วนั่นเองนะฮะนอกจากอาคาชาโอ้โห Sumeru ยังไม่หมดตอนที่เราไปเดินเล่นในทะเลทรายเนี่ยเราจะเห็นเหมือนพวกเครื่องจักรล้ำๆหุ่นยนต์ด้วยนะฮะเป็นผลงานหลงเหลือมาจากยุคของ King Deshret นั่นเอง แล้วก็จะมีตัวละครบางตัว เช่นคาเวเนี่ยก็สามารถพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาใช้ได้เองนะของคาเวเนี่ยหุ่นยนต์ชื่อเมรักเนี่ยออกแบบสถาปัตยกรรมก็ได้ ใช้ต่อสู้ก็ได้ แล้วมันยังสามารถแสดงอารมณ์สีหน้าตัวเองได้ด้วยนะ และสุดท้ายคือโชกิโนคามิ หุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่ของสการามุสที่ถูกสร้างขึ้นโดย6คณะใหญ่แห่งสถาบัน Sumeru ซึ่งมีพลังทัดเทียมกับเทพเจ้าที่แท้จริง ก็คือโปรเจกต์สร้างเทพเทียมนั่นเองนะหุ่นยนต์บอสรายสัปดาห์ให้เอาไปตบตลอดนั่นแหละนะฮะเป็นไงโอ้โห Sumeru นี่เริ่มล้ำแล้วนะ อันนี้เริ่มล้ำกว่า3เมืองแรกอย่างชัดเจนนะฮะ ไปต่อกันดีกว่าที่เมืองอันดับที่ 3 ในเรื่องของเทคโนโลยีสุดล้ำนะ นั่นก็คือ แฮ่ไม่ใช่ Fontaine นะ Natlan นั่นเองนะเอาเมืองไฟมาคั่นก่อนนะแหมเราไม่ได้เรียงลำดับนะฮะเมืองไฟเนี่ยเอาจริงถ้าดูจากสิ่งก่อสร้างกับผู้คนเนี่ยอาจจะดูโบราณด้วยซ้ำนะอยู่เหมือนยุคไดโนเสาร์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย Natlan ค่อนข้างล้ำมากๆนะเพราะเทคโนโลยีของ Natlan เนี่ยเขาสามารถผสมผสานพลังงานธรรมชาติอย่างโฟจิสตันบวกกับความรู้จากอารยธรรมมังกรโบราณทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างมากนะถึงแม้จะขี่ไดโนเสาร์นะฮะอาจจะส่วนหนึ่งเพราะระบบพลังงานคือ Natlan เนี่ยจะมีโฟจิสตันเนี่ย ไอเป็นเหมือนพลังงานจากใต้พื้นพิภพเนี่ยทำให้เครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆใน Natlan มีประสิทธิภาพสูงกว่าพลังชนิดอื่นๆคือมีพลังงานชั้นดีใช้แบบไม่รู้หมดกันเลยนะในเมืองนี้นะ ก็เลยทำให้นี่ไงมีเทคโนโลยีหลายอย่าง เช่นนะปืนใหญ่บินได้ที่เป็นอาวุธของชาสกานะฮะลูกข่างสะเทือนฟ้าอันนี้ของคาชินะนะหรือแม้แต่ล้อโลกันหรือมอเตอร์ไซค์ของ Mavuika นั่นเองผมเป็นไงคือแต่ละอย่างนี้อย่างล้ำมอเตอร์ไซค์นี่คือแบบขับเคลื่อนด้วยโฟจิสตันแล้วสามารถปีนผาไถน้ำบินบนฟ้าได้ด้วยแถมเอามาไถหน้ามอนได้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดและทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยก็ถูกสร้างด้วยคนคนเดียวนั่นคือไซโลเนนนั่นเองนะอันนี้คือโทนี่สตาร์คแห่งเกนชินแน่นอนนะและอย่างเดียวคือออกแบบ armor เกราะให้ตัวเองใส่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกเช่นโฟจิสตัน wing นะอารมณ์เหมือน jetpack นะที่ใช้พลังงานโฟจิสตันสำหรับการบินและเคลื่อนที่ในอากาศนี่แล้วก็มีเครื่องดนตรีมีเครื่องเล่นเสียงมีมิกเซอร์ด้วยเล่นคอนเสิร์ตได้ด้วยนะ แล้วก็มีแท่นลอยฟ้าที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะ แล้วก็มีพวกเครื่องจักรหุ่นยนต์อะไรต่างๆเต็มไปหมดเหมือนกันมีเทคโนโลยีของมังกรโบราณอะไรเงี้ยมากมายไปหมดเลยและที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเครื่องกำเนิดเพลิงสวรรค์กวาดล้างนะที่ถูกสร้างขึ้นโดยราชามังกรแห่งไฟสุดยอดอาวุธทำลายล้างที่แค่กดปุ่มไม่กี่ครั้งเนี่ยก็สามารถทำให้เกมจบลงได้นะ คือถ้าใครได้เล่น quest โลกอันนี้เนี่ยของ Natlan มันจะมีตัวเลือกให้เราเปิดใช้งานกับปิดใช้งานนะถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยโลกทั้งใบจะถูกปกคลุมด้วยพลังงานโฟจิสตันซึ่งเป็นโลกที่มีแต่แสงสว่างไม่มีความมืดทำให้ไม่มี Abyss บนโลกนี้ต่อไปแต่ก็แลกกับการที่ทำให้ทุกอย่างสูญพันธุ์หมดเลยนะเพราะว่ามันสว่างเกินไปนะฮะเนี่ยเวอร์เมื่อไหร่โหเทคโนโลยีเวอร์จริงสำหรับยุคมังกรโบราณนะแต่ด้วยความที่มันเป็นของเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่แต่แค่นี้ก็ดูล้ำมากๆแล้วล้ำกว่าสี่เมืองที่พูดถึงมา แต่ชอบความที่เอาแบบความอารยธรรมเก่าๆชนเผ่ามาบวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะโหเป็นไงนี่มันวากันดาชัดๆนะ Natlan นะฮะ อ่ะไปกันต่อที่อันดับที่ 2 ในคลิปนี้นะนั่นคือฟอนเทนนั่นเองนะเมืองน้ำนะก็ต้องมาเพราะเมืองนี้เนี่ยก็ดูเจริญแตกต่างจากเมืองอื่นอย่างชัดเจนนะคือเมืองอื่นจะมีความแบบหญ้าๆทุ่งๆ ต้นไม้ Natlan เนี่ยก็จะทุ่งๆใช่ไหม Sumeru ก็ต้นไม้เยอะแยะ Inazuma ก็มีความบ้านๆแต่ฟอนเทนนี่คือเป็นเมืองจริงๆเลยนะคือครบหมดเลยนะเทคโนโลยีวิศวกรรมสถาปัตยกรรม AI คมนาคมนะ อันดับแรกเรื่องระบบพลังงานเนี่ยในฟอนเทนเนี่ยพลังงานของเมืองนี้เนี่ยก็ต้องพูดถึงไอ้นี้ด้วยก็คือระบบศาลอัจฉริยะนั่นเองที่สิ่งที่เรียกว่าประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมนะอันนี้มีบทบาทสำคัญมากในเนื้อเรื่องนะเป็นเหมือนตาชั่งจักรกลขนาดใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงอุปรากรสร้างขึ้นโดยโฟคาลอสเทพน้ำองค์กรระบบการทำงานของประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนความศรัทธาของชาวฟอนเทนที่มีต่อความยุติธรรมไปเป็นอินเดมนิเทียมนะผ่านการตัดสินคดีนะซึ่งเป็นพลังงานประเภทหนึ่งที่ฟอนเทนสะสมมานานเลยแล้วก็ใช้ไปได้อีกนานเลยนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยล่าสุดอีกแล้วเหมือน Sumeru เลยหลังจากเหตุการณ์ที่โฟคาลอสได้ใช้พลังงานที่สะสมในประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมประหารตัวเองและคืนพลังให้กับนิวเวเลตตั้งแต่นั้นมาเนี่ยประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมก็หยุดทำงานแล้วก็ไม่สามารถผลิตพลังงานอินเดมนิเทียมได้แล้วนะแต่ไม่ต้องห่วงเพราะปัจจุบันนี้ฟอนเทนเนี่ยก็ได้มีระบบพลังงานใหม่ที่เรียกว่าพลังปฐมภูมินะซึ่งประกอบไปด้วยพลังงานตรงข้าม2ชนิดคือพิวมานะพลังวิญญาณแล้วก็อูเซียพลังสสารนั่นเองไอตัวสีทองสีม่วงที่ตัวละครในฟอนเทนมันก็จะมีกิมมิกเนี่ยเอาไปสู้มอนนั่นเองนะซึ่งใช้อันเนี้ยมาขับเคลื่อนเมืองกันอยู่ทุกวันนี้ และฟอนเทนเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรอัตโนมัติและหุ่นยนต์เยอะมากๆนะมีหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัยมีหุ่นยนต์โดยสารหุ่นยนต์โรงงานหุ่นยนต์สำรวจใต้น้ำก็มีและไอตัวบอสที่เป็นนักเต้นรำคู่กันอ่ะก็เป็นหุ่นยนต์นะอันนั้นก็เท่มากๆนะฮะ อาวุธประจำตัวของตัวละครในเมืองฟอนเทนบางตัวเช่นของพี่ลิสลี่เนี่ยก็เป็นเครื่องจักรอัตโนมัติเช่นกัน หรือจะเป็นถังของเอสคอฟฟิเอร์ที่สามารถบันทึกการเคลื่อนไหวจำนวนมากไว้ล่วงหน้าได้และช่วยเธอทำอาหารได้ด้วยนะครับ3คือเรื่องของระบบคมนาคมตั้งแต่ผมไปเมืองฟอนเทนครั้งแรกเนี่ยผมชอบไอ้รถรางลอยน้ำมากเลยนะ Aquabus นะโอ้โหเป็นรางไปเลยนะมีเรือกลไกมีเรือลอยฟ้ามีลิฟต์ด้วยโอ้โหเป็นไงแล้วพูดถึงระบบคมนาคมเนี่ยก็ต้องพูดถึงไอ้ลิฟต์ที่มันลงไปคุกใต้ดินเนี่ยไอ้คุกใต้ดินนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่แบบโอ้โหมันสร้างได้ไงในใหญ่ขนาดนั้นนะไอ้คุกใต้ดินของพี่ลิสลี่อ่ะโอ้สุดยอดแล้วเรื่องของสื่อบันเทิงและศิลปะเนี่ยก็ยังมีความเจริญกับเมืองอื่นๆด้วยนะมีการแบบถ่ายหนังถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมืองอื่นไม่มีเลยนะ และสุดท้ายถึงแม้ฟอนเทนจะดูล้ำแค่ไหนแล้วยังมีเมืองที่ล้ำที่สุดอันดับที่1ในบรรดา7เมืองก็ต้องขอยกให้ Snezhnaya หรือเมืองน้ำแข็งนั่นเองนะฮะถึงแม้เราจะไม่เคยไปเมืองนี้ด้วยตาของพวกเราเพราะเนื้อเรื่องมันยังไปไม่ถึงแต่จากข้อมูลที่มีเนี่ยก็คือเดาได้แล้วนะว่าเมืองนี้เนี่ยเทคโนโลยีล้ำสุดในทุกด้านอย่างแน่นอนนะเริ่มจากทหารของฟาตุยเนอะนี่เขาบอกว่าทหารเนี่ยใช้ ใช้เทคโนโลยีของเมืองเต็มที่เลย ถ้าดูจากการแต่งตัวของอาวุธที่ใช้นะจะมีปืนมีค้อนมีอาวุธอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถกักเก็บพลังธาตุเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้นะคือแค่นี้เนี่ยก็ดูทันสมัยกว่าเมืองอื่นมากๆแล้วดูหน้าตาทหารฟาตุยเทียบกับไอตัวทหารเมืองอื่นในเกมอ่ะก็คือจะรู้แล้วนะ และจากคำบอกเล่าของเวนติที่ได้บอกว่ากองทัพฟาตุยเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปแต้แวดเลยนะคือถ้าวัดกันเฉพาะทหารเนี่ย ไม่มีเมืองไหนสู้ได้เลยนะและกิลด์นักผจญภัยเองเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจาก Snezhnaya ด้วย และแคทเธอรีนเนี่ยที่เป็นพนักงานต้อนรับของกิลด์นักผจญภัย ที่จริงแล้วเธอเป็นหุ่นยนต์แถมมีหลายตัวและแต่ตัวความทรงจำแยกจากกันด้วยนะ ซึ่งแคทเธอรีนเนี่ยเราคุยทุกวันนะ <laughs> โอ้โหคุยกับเราอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นด้านหุ่นยนต์เนี่ยก็คือล้ำแน่นอนนะ และยังมีสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำที่สุดที่มีที่เดียวในเกมคือ Delusion หรือเรียกว่าเนตรมารด้วยนั่นเองทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถได้รับพลังที่เทียบเท่าหรือมากกว่าพลังจาก vision ได้ด้วย ในด้านของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยก็มีเห็นเช่นกันคือมาจากดอตโตเร่พี่หมอเถื่อนของเรานะโอ้โหผมว่าเมืองนี้มันล้ำเพราะมันเทาๆนั่นเองนะมันข้ามเขตศีลธรรมไปแล้วนะอิฟาตุยพวกนี้นะ มันก็เลยสามารถวิจัยเทคโนโลยีได้มากกว่าชาวบ้านเขาอะคือแบบอย่างพี่หมอดอตโตเร่เนี่ยโคลนตัวเองได้นะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดได้นะแล้วก็สร้างสสารอนูเทพได้ด้วยนะโคเล่โดนฉีดใส่มาแล้วเกือบตายโอ้โหดอตโตเร่คนเดียวนี่ก็คือล้ำไปไกลแล้วถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะ ทีนี้พอพูดถึง Snezhnaya เนี่ยก็ต้องพูดถึงนอตไคลด้วยเพราะนอตไคลเนี่ยเหมือนเป็นน้ำจิ้มก็ว่าได้คือมันอยู่ในเขตของ Snezhnaya ไงก็มีข้อมูลออกมาแล้วว่านอตไคลเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่เทคโนโลยีก้าวหน้ากว่าเมืองอื่นอย่างมากเช่นกันรวมถึงทิวทัศน์ของเมืองที่ไม่ซ้ำใครด้วยก็มารอดูกันว่าจะดูไฮเทคขนาดไหนนะไม่นานเกินรอแล้วสำหรับนอตไคลนะเพราะฉะนั้นนี่แหละ Snezhnaya เนี่ยก็จะเป็นเมืองอันดับหนึ่งของเรานะคือล้ำสุดแล้วในทวีปแต้แวดถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีในตอนนี้และโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเป็นลำดับนะตามที่นักเดินทางเราเดินทางมานั่นเองนะ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับ 7 อันดับเมืองนะจะอันดับตามลำดับความล้ำของเทคโนโลยีใน Genshin Impact นั่นเองนะคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้ส่วนตัวผมก็ว่าพอมานั่งไล่อย่างนี้เนี่ยมันก็จริงนะเหมือนกับไอ้เกมมันก็ค่อยๆพัฒนาไปพร้อมเรามันก็พาเราไปดูเมืองที่จะเดินขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เจ๋งดีเหมือนกันแล้วก็ทำให้รอดูนอตไคลไม่ไหวแล้วว่ามันจะหน้าตาขนาดไหนนะก็ติดตามไปพร้อมกันกับ Genshin Impact patch ใหม่นั่นเองนะวันนี้lakoiขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจบถึงตอนนี้และอยากดู topic ไหนอีกจากlakoi Play คอมเมนต์มาได้เลยนะไอ้ topic นี้ก็มาจากคอมเมนต์เช่นกันนะวันนี้lakoiก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย